สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใหม่ Isuzu Mu X ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดวชิรธรรมารามนะครับที่พุทธอุทยานมหาราชซึ่งเป็นวัดที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นะครับ เป็นยังไงครับคุณศรีกรุงมาถึงปุ๊บเราเห็นรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการ
ดีใจมากเลยอย่างน้อยๆคนที่นั่งรถเข็นหรือคนที่สูงอายุต่างๆเนี่ยมีรถเข็นอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นถ้าอยู่ในพื้นที่ไหนได้มันก็เป็นสิ่งที่เราปรารถนาที่สุดสำหรับมนุษย์เรา
ตรงเลย ครับโอ้
ชอบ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 
นี่มาถึงสุขา เป็นไงครับได้มาตรฐานไหมครับ
โอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะได้จะได้
ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปกราบหลวงปู่ทวดกัน
ยินดีครับขอบคุณครับ
จับนะครับ
เนี่ยพื้นที่ของเขาเนี่ยเหมาะสำหรับรถเข็นหาสถานที่อย่างนี้ยากมากเลยแต่แต่พื้นที่บางทีไม่มีอ่ะ ถ้าในอดีตเนี่ยผมไม่มีปัญญาขึ้นมาถึงตรงนี้เลย โอ้โหได้มาถึงสุดยอดสุดยอดในชีวิตหกสิบกว่าปีไม่เคยได้ขึ้นมาเจอองค์พระอย่างนี้ออกมา
เป็นหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับมีความสุขครับ
พูดถึงสมัยตอนทำช่างกุญแจคุณศรีกรุงเล่าค้างเอาไว้ที่บ้านคุณศรีกรุงบอกว่า พอ เรากำลังทำธุรกิจตั๋วผีอยู่
อืม
ก็มีนายตำรวจท่านหนึ่ง
อืมมีตำรวจเขาก็มาบอกว่าการขายตั๋วผีเนี่ยมันผิดกฎหมายถ้าขืนขายอยู่มันมันคงไม่ได้เขาก็ต้องจับอยากจะให้ไปทำอาชีพที่สุจริตผมก็เออเดี๋ยวแล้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 วรายได้ก็ว่าถ้ารายได้ไม่มีเขายินดีให้ผมใช้
แล้วการไปเป็นช่างกุญแจมันยากป่ะครับต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมป่ะเพราะรู้สึกว่าเหมือน
ต้องเรียนอยู่แล้วต้องเรียนอยู่แล้วเราต้องสมัยก่อนมันกุญแจคืออันนึงมาประกบแล้วก็ตะไบตามร่อง
อืม
ที่ที่ที่มันเป็นเขี้ยวก็ฝึกในการเขียนลูกลูกลูกปืนของแต่ละร่องให้มันตรงล็อกมันถึงเปิดได้เราเรียกว่านั่นคือกุญแจผี
อืม
ที่ใครลืมห้องกุญแจลืมไว้ในห้องหรือลืมไว้ในรถเนี่ยเราก็จะใช้ลวดสองอันเปิดมันได้จนกระทั่งเราสามารถที่จะเปิดตู้เซฟได้
ขนาดนั้นเลย
ผมสามารถฟังเลยว่าเลขรหัสเนี่ยมันล็อกอะไรรู้ได้
โอ้โหยังกันในหนัง
ของจริงของจริง
<laughs>
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอคนที่กินเหล้าเมาแล้วลืมกุญแจไว้ในรถเขาเรียกเราไปเปิดกุญแจน่าจะสี่ห้าทุ่มละผมคิดค่าเปิดเขาสองร้อย
ครับ อืม
ผมก็มีไอเดียขึ้นมาว่าโอ้ยในเพชรบุรีตัดใหม่มีเอาเยอะแยะเลย
อืม
แล้วก็จะมีคนนี้เยอะเลยผมก็เลยสิงราชี
เห็นตลาดเห็นโอกาสอ่า
ให้ตลาดให้โอกาสก็เลยขอเบอร์ไปขอโทรศัพท์ก่อนกู้เงินเข้ามาซื้อโทรศัพท์ไว้ในบ้านแล้วก็ไปขอวิทยุติดตามตัวอ่ามันจะมีเสียงเลยเรียกไปที่ศูนย์ไปรษณีย์แล้วไปรษณีย์ก็จะบอกบอกว่ากระจายออกมาเป็นเสียง
อืม
ขี่โมอไซค์ตอนนั้นขี่โมอไซค์เริ่มแจกนามบัตรเอานวดม่านรูดภัตตาคารไปบอกกับคนที่รับรถบอกว่าคุณเจอรถอย่างเงี้ยคุณอย่าเอารถไปเกี่ยวโทรหาผมสิผมเปิดค่าสองร้อยเลยเที่ยงคืนผมพี่สี่ร้อย
อืม
ผมแบ่งให้คุณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าปกติช่างทำกุญแจเขาจะประจำที่อยู่กับที่
ครับเขาก็ทำแค่
รอคนมาหา
เช้าถึงเย็นก็จบละ
อ่ะ อ่ะแต่ว่าคุณศรีกรุง
ผมยี่สิบสี่ชั่วโมง
หาตลาดเพิ่ม อืม
จู่ๆวันดีคืนดีผมก็ไปเจอผู้บริหารคนหนึ่งที่มาจากอเมริกามารับตำแหน่งในผู้จัดการเชล
ครับ
การตลาดแล้วเขา มีรถประจำตำแหน่งคือรถ บี เอ็ม รุ่นใหม่
ครับ
แล้วบังเอิญไอ้คนขับรถดันเดินกุญแจไว้ในรถ
อืม
แล้วก็ตามช่างแถวนั้นอยู่สี่ห้าคนเปิดไม่ได้ผมเองอาจจะเป็นโชคดี
ครับ
ซึ่งผมก็รู้ว่ารุ่นนั้นเปิดยากแต่ผมเปิดได้ หลังจากนั้นอีกสองวันฝรั่งเนี่ยส่งเจ้าที่ให้มาคุยกับผมให้ผมไปอยู่ในเชล
เออ
เชลต้องจบปริญญาตรีผมจบป หก
แล้วเราเป็นช่างทำกุญแจด้วย ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเชล
อ่ะ เขาเห็นผมขับมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
อ่า
แล้วผมมีฝีมือ
อ่า
ในการเปิดกุญแจเขาต้องการสนับสนุนผมอ่ะ
แล้วเป็นเจ้าหน้าที่ทำอะไรในเชลครับ
ผมไม่พูดรับเหมาไง ถังอุตสาหกรรมที่อยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าถังแก๊สรั่วถังสีเป็นสนิมผมดูแลหมดเลยจนหกปีผ่านไปเขากลับไปอยู่อเมริกา
ครับ
ผมก็ยังเป็นผู้รับเหมาเขาอยู่มันก็มีเริ่มมีหักเหอีกละมีเพื่อนๆคิดถึงเขาก็มาขายประกันชีวิต จนทั้งเราชินเนี่ยอ๋อคิดถึงเหรอมาเหรอไม่มีอะไรเราขายประกันชีวิตแน่ชัวร์ ก็เลยคิดว่ารำคาญจะทำยังไงถึงจะปิดกั้นคนพวกนี้ก็มีวันหนึ่งมีมีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่มาขายประกันชีวิตนะเขามาชวนขายประกันชีวิตเขามาชวนไปทำก็เลยขายประกันชีวิตอยู่สองปีกว่า วันหนึ่งเราขับรถชนคน ซึ่งเป็นยายคนหนึ่งตอนนั้นฝนตกหนักๆเลย เขากำลังเดินข้ามถนนแล้วผ่านเกาะกลางเราจอดรถให้กับยายคนนี้ผ่าน พอผ่านเกาะกลางแล้วก็ลื่นลงมาหลังเข้ามาพิงตรงกระโปรงหน้าแล้วก็หัวกระแทกกระแทกกับกระโปรงหน้าผมขามีรอยเลือดซิบๆเป็นรอยที่ครูดกับฟุตบาท
อืม
ยายก็บอกไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่เป็นไรด้วยความสำนึกเราพาเขาไปหาหมอค่ารักษาค่าเอ็กซเรย์มาประมาณพันต้นๆวันรุ่งขึ้นเรียกประกันภัยมาเคลียร์ประกันบอกว่าเขาไม่จ่ายเขาได้คุยกับยายแล้วยายบอกก็ไม่เขาไม่เขาไม่เป็นไรเนี่ย
ครับ เออ
เขาไปยังขยันขยอให้เขามารักษาเองอ่ะเออนี่คือสิ่งเราซื้อประกันมามาเป็นปีเราไม่เคยรู้ว่ามีเงื่อนไขงี้ด้วยเหรอประกันภัยเขาไม่จ่ายเรา
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรอ่ะคุณ พาไปทำไมอ่ะเขาปฏิเสธแล้วนี่ว่าสิ่งที่คุณหวังดีคุณก็ต้องจ่ายเอง บ้านเราที่ซื้อประกันรถยนต์เนี่ยคนที่ซื้อประกันรถยนต์เนี่ยนะร้อยละร้อยคนไม่เคยอ่านกรมธรรม์เงื่อนไขตัวเองได้สักคนเลยเลยจ่ายเงินแล้วจบจบไปเลย
อืม
เพราะนั้นก็จะมีคนโง่แบบผมอีกเป็นเป็นล้านล้านคนที่ซื้อประกันแล้วไม่อ่านกรมธรรม์ผมก็ศึกษามาเรียนรู้มา
อ่า พอเราอ่านปุ๊บเราก็เลยอยากหยิบยื่นประกันดีๆให้คนอื่นได้ใช้อ่า
ถูกต้องมาช่วยสังคม ก็ทำพอทำปุ๊บเนี่ยผมก็เดินไปนะ เคาะตามประตูรถที่มีโลโก้ประกันภัยคันนี้เนี่ยจากทะเบียนรถเนี่ยมันจะหมดเมื่อไหร่เดาได้เลย
อืม
คันนี้ออกรถมาสิบเดือนละอีกสองเดือนหมดประกันไปเคาะกระจกเลย ผมศรีกรุงผมขายประกันรถยนต์รถคุณจะหมดประกันอีกสองเดือนก็รู้ได้ไงทะเบียนมันฟ้องอ่ะ
อ๋อดูตามแบบว่าตัวอักษรเอาอ่า
อ่านั่นแหละนะตอนหนึ่งชอช้างสมัยก่อนนั่นน่ะ
อ่า อ่าอ่า
เขาบอก รถคุณมีอะไรดีผมถูกกว่า แล้วเงื่อนไขคุ้มครองดีกว่าด้วย
อืมแล้วทำไมถึงถูกกว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีลูกค้าเยอะ
อย่างน้อยๆเราจับบริษัทกให้มาอยู่บริษัทขอ สมัยก่อนเนี่ยประกันภัยไปอิงไฟแนนซ์ให้เบี้ยไฟแนนซ์ที่แพงแต่ก็เก็บเงินแพงเหมือนกันประชาชนที่ซื้อรถเงินผ่อนถูกไฟแนนซ์บีบ ปีสอง คุณไม่ต้องซื้อผ่านไฟแนนซ์ละซื้อผ่านผม ถูกกว่าแน่
เวลาเห็นอะไรอย่างนี้แล้วนึกถึงการทำธุรกิจอะไรอย่างนี้บ้างป่ะครับ
มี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 เออร้านค้าวันนี้เขาก็ขับรถอยู่แล้วอย่างน้อยๆเขาเขาเป็นลูกค้าเรากันอะแล้วเขาไปคุยเขาโอกาสที่เป็นลูกค้าเราแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลองไหมผมอยากรู้
เออก็
ผมอยากเห็น
ก็ไม่มีอะไรยากนี่
อ้าวผมอยากเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ใช้รถหรือเปล่าครับ พี่ใช้รถหรือเปล่าครับขับรถหรือเปล่า อ๋อแล้วซื้อประกันเปล่า ต้องซื้ออยู่แล้วไม่ซื้อไม่ได้ล่ะกฎหมายบังคับคุณเนี่ย จ่ายเบี้ยปีละเท่าไหร่ครับ สี่พันเก้าอ่า เจ็ดพันกว่าบาทแล้วถ้าวันนี้นะนะประกันหมดเนี่ยจ่ายจ่ายเหลือหกพันเศษเศษพี่สนใจไหมครับ โอเคนั่นคือสมาชิกผมละ ถ้าวันนี้จากการที่คุณจ่าย สี่พันเก้า จ่ายเหลือ สี่พัน สนใจไหมครับ ถูกกว่าคุณพอใจใช่ไหมคุณบอกเพื่อนคุณไหมครับบอกญาติคุณไหมครับ นั่นคือสิ่งที่คุณบอกคุณต้องบอกฟรีๆใช่ไหม ไม่ฟรีผมให้คุณมีรายได้ส่วนหนึ่งด้วยเราเรียกว่าหาสมาชิกโอเคนะลูกค้ารายที่สองนะครับขอบคุณครับ
เอ้ยนี่มัดมือชกอ่ะ ฮะ
เป็นเรื่องธรรมชาติไหมนะว่ามือชกทุกๆคนต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าใช่ไหมเขาเป็นคนฉลาด
<laughs> นี่คือวิธีการพูดง่ายๆเลย
แค่นั้นเอง
เออ
จากหนึ่งคนเห็นว่าเห็นว่าไปได้ผมก็สร้างขึ้นมาเป็นสองเป็นสี่เป็นแปดในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อจำได้ว่าก่อนพรบจะเกิดเนี่ยผมมีเบี้ยเดือนหนึ่งประมาณสิบล้าน
อืมสิบล้านคือเขาให้ดอกเบี้ยเอ่อ
เขาให้ผมผลต่างสองเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
สองเปอร์เซ็นต์อ่า
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมก็เลยยึดตรงนี้ว่า เบี้ยเท่าไหร่ผมขออยู่สอง
อืม
บริษัทให้มาเท่าไหร่ผมคืนให้กับสมาชิกหมดเลย
อืม
ที่เมื่อกี้บอกว่าคุณซื้อคุณได้ส่วนลดในฐานะสมาชิกคุณได้หรอก
อืม
เพราะเขาถูกกว่าเขาบอกต่อ
อืม
ผมคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำยังไงเนี่ยนะนะ ให้คนที่มีรถเนี่ยนะเปลี่ยนจากผู้ผู้ใช้ประกันมาเป็นผู้ซื้อ และผู้ขาย อาชีพเราง่าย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 
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายง่ายจริงๆง่ายจริงๆเออ
ชวนใครก็ได้เหรอ ลองลองลอง พี่ครับขับรถป่ะครับ
ครับเรา
ใช้ใช้ใช้รถแล้วรถเสียเบี้ยประกันเท่าไหร่ครับตอนนี้
หมื่นกว่าบาท
อ่าถ้าลดให้เหลือหมื่นต้นๆเนี่ยหมดประกันอันนี้แล้วเนี่ยมาต่อกับเราไหม สนใจไหมไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่แล้วลดให้ถูกกว่า อ่าเงียบเลยอึ้งเลยอึ้งเลย อึ้งที่สนใจเปล่า
เขาจะมองคุณเพอว่าสิบแปดมงกุฎหรือเปล่า
<laughs>
ผมเป็นโบรกเกอร์ที่ขายประกันภัยรถยนต์เรามีสาขาอยู่ใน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 อยุธยาเนี่ยนะ เราเป็นโบรกเกอร์รายใหญ่เพราะนั้นคนที่มีรถเนี่ยนะซื้อประกันซื้อกับที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นสมาชิกผมจะถูกกว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อคุณซื้อได้ถูกกว่าในฐานะสมาชิกผม คุณบอกต่อใช่ไหม บอกต่อโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลย แค่หวังให้เขาซื้อผ่านผมในราคาถูกกว่าคุณก็มีหน้ามีตาละแต่ไม่ใช่ผมให้รายได้คุณด้วยตอนนี้คุณบอกต่อคุณมีรายได้ด้วยถ้าว่าคุณซื้อของถูกแล้วคุณทำเป็นธุรกิจด้วยเผลอๆคุณอาจจะไม่ต้องมาขายโรตีละอาจจะมาขายประกันละ
ฟังดูเหมือนวันนี้ความสำเร็จมันจะมาได้โดยง่ายไปหมดเลยครับจริงๆมีอุปสรรคบางมีไหมฮะ
อุปสรรคมันก็มี นะปีสามห้าก็จะมีบางคนมองว่าผมไปแย่งลูกค้าเขาอะ
ตัดราคา
ถูกต้อง
อ่า
เขาก็ไปบอกต่อบอกต่อบอกต่อจนกระทั่งในสมัยเมื่อปีสามห้ามีบริษัทประกันภัยอยู่หกสิบสองบริษัท
ครับ
ไม่รับงานผมห้าสิบหกบริษัท เหลือหกบริษัทที่รับงานผม และหกบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทโนเนมด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ส่งได้แต่หกบริษัทที่มีพอร์ตไม่ไม่ได้ใหญ่
แล้วผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ผ่านก็การเวลาไงหลายๆบริษัทเริ่มมองว่าสิ่งที่บริษัทประกันภัย anti เราเนี่ยนะเป็นการใส่ร้ายเราเราไม่ได้เป็นคนแย่งลูกค้าใคร ผมมองว่าลูกค้าคุณจะซื้อสินค้าที่ ดีและถูก
ครับ
ปัจจุบันนี้บริษัทประกันภัยต้องมาของานผมทำละ
ดังดวงอาทิตย์ ร้อนแรงแต่เผาใจ
คุณศรีกรุงนะว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยทีเดียวครับจนใครหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าผู้พิการท่านนี้จะสามารถทำได้ขนาดนี้ครับ
ไม่ยอมให้ใครตัดสิน แม้วันที่ล้มลง จะยิ้มสู้ไหว เพื่อใคร สักคนที่